สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Fanhero Channel สำหรับในคลิปนี้กลับมาเจออีกครั้ง เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของการติดเชื้อสยองกลายร่างสุดคลั่งในจักรวาลของ comic ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวของเชื้อของไวรัสของโรคระบาดที่ทำให้คนเนี่ยไม่ได้ตายแล้วตายลับนะครับไม่กลับมา แต่ว่าจะเป็นเชื้อที่เปลี่ยนให้คนเนี่ยกลายไปเป็นบางสิ่งที่น่าสยดสยองน่ากลัว และในคลิปนี้เนี่ยมีอยู่ด้วยกันหลายโรคระบาดนะครับสำหรับใครที่พร้อมแล้วเนี่ยก็เชิญทุกท่านไปรับชมแล้วก็รับฟังพร้อมกันได้เลยครับผม มาที่ The Cannibal Plague ครับเป็นโรคระบาดสุดสยองในจักรวาลคู่ขนานของ Marvel ที่ทำให้ประชากรโลกเนี่ยกลายเป็นมนุษย์กินคนสุดป่าเถื่อน ผู้ติดเชื้อเนี่ยจะคลั่งไคล้การออกล่าเหยื่อแล้วก็การกัดกินเนื้อสดๆ พวกเขาเนี่ยไม่ได้กลายเป็นพวกขาดสติไร้จิตใจเหมือนซอมบี้หรอกครับ แต่ว่าส่วนของการใช้เหตุผลเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปจนทำให้กลายเป็นคนโหดร้าย ที่ย้อนกลับไปเป็นเหมือนคนป่าบ้าเลือดที่ไร้อารยธรรม การติดเชื้อเนี่ยไม่มีเว้นทั้งประชาชนหรือว่าเหล่ายอดมนุษย์นะครับทำให้โลกเนี่ยเข้าสู่ยุคสมัยแห่งความป่าเถื่อน การระบาดเนี่ยมาส่อแววเริ่มขึ้นครับเมื่อสไปเดอร์แมนกับวายร้ายไรโนเนี่ยต่อสู้กัน แล้วก็ไปจบที่สนามฮอกกี้ครับซึ่งสไปเดอร์แมนก็กัดคอไรโนเนี่ยโชว์ผู้ชมเลย กลุ่ม Fantastic Four เนี่ยต้องรีบเข้าไปช่วยกันจับตัวของสไปเดอร์แมนไปลีดริชาร์ดเนี่ยได้ตรวจสอบแล้วก็พบว่า ดี เอ็น เอ ของสไปเดอร์แมนเนี่ยมันถูกเชื้อไวรัสลึกลับเขียนทับใหม่ทั้งหมดทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นเหมือนกับนักล่ายุคดึกดำบรรพ์ครับ พวกนักวิทยาศาสตร์กับซูเปอร์ฮีโร่หัวกะทิของโลกเนี่ยก็พยายามช่วยกันสืบหาต้นตอของไวรัส แล้วก็วิธีรักษาครับ แต่ว่าสุดท้ายก็คว้าน้ำเหลว ไม่นานนักเนี่ยคนจำนวนมากก็แสดงสัญชาตญาณดุร้าย แล้วก็ออกอาละวาดครับ ช่วงแรกพวกซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยก็พยายามจับเป็นนะครับแล้วก็ควบคุมประชาชนเพื่อหาทางรักษา แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็จำเป็นต้องฆ่าพวกผู้ติดเชื้อทิ้งแทนครับ แล้วก็ไม่นานเนี่ยพวกฮีโร่กับวายร้ายก็กลายร่างแล้วก็เข่นฆ่ากันเอง แล้วจุดเริ่มต้นของโรคมันเกิดมาจากอะไร ที่จริงเนี่ยการแพร่ระบาดเนี่ยมันเริ่มมาก่อนหน้านั้นหลายเดือนแล้วครับ เรื่องเนี่ยก็คือฮีโร่พันนิเชอร์เนี่ยได้บุกเข้าไปฆ่าพวกมาเฟียที่ลักลอบนำเข้าสินค้าบางอย่าง ซึ่งพันนิเชอร์เนี่ยคิดว่ามันคืออาวุธนิวเคลียร์ครับ แต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยพวกมาเฟียได้นำเข้าขวดแก้วที่บรรจุสารสังเคราะห์ที่ชื่อว่า Survival หนึ่งหนึ่งแปด มันคือสารเคมีที่หากใช้ในปริมาณหนึ่งเนี่ยจะทำให้ผู้คนเนี่ยปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศที่เป็นพิษ แล้วก็กินได้ทุกอย่างเพื่อการเอาชีวิตรอดครับตั้งแต่เนื้อไปจนถึงกระดาษแข็งพันนิเชอร์เนี่ยก็โดนสารนี้เข้าไปเต็มๆเลยครับทำให้เขาเนี่ยป่วยไปหลายวัน แต่ว่าก็ทำให้เขาเนี่ยพัฒนาภูมิคุ้มกันของร่างกายครับ แต่ว่าสารเคมีมันได้ปนเปื้อนลงไปในน้ำของเมืองนิวยอร์ก แล้วคนในเมืองเนี่ยก็นำไปบริโภคกันอย่างอร็ดอร่อย ซึ่งพอปนเปื้อนเจือจางมันกลับทำให้มันเนี่ยเป็นตัวเร่งที่ทำให้เกิดการระบาดของเชื้อมนุษย์กินคน ในระหว่างนั้นเนี่ยไวรัสก็ได้แพร่กระจายไปยังส่วนต่างๆของโลกแล้ว จากการสัมผัสแล้วก็เดินทางไปมาของผู้คนครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้แสดงอาการใดๆออกมา จนกระทั่ง เจ็ด เดือนให้หลังที่เชื้อเนี่ยฟักตัวสมบูรณ์ครับจึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้ายพันนิเชอร์เนี่ยกลายเป็นตัวชูโรงเลยครับเพราะว่าสาร Survival หนึ่งหนึ่งแปด ที่หกใส่ตัวเขาตอนแรกเนี่ยทำให้เขามีภูมิคุ้มกันต่อโรคครับซึ่งในฐานะผู้ที่ปล่อยเชื้อร้ายเข้าสู่โลกโดยไม่ได้ตั้งใจพันนิเชอร์จึงได้ออกเดินทางเพื่อจัดการกับเหล่ายอดมนุษย์กินคนที่เหลืออยู่ครับแล้วก็ช่วยเหลือคนที่มีภูมิคุ้มกันเพื่อชดใช้บาปของเขาแล้วก็กำจัดเชื้อร้ายให้หมดสิ้นไป มาดูที่ Comic Cross ครับโรคระบาดคนบ้าโรคจิตสุดสะพรึงจาก Comic Cross เป็น comic แนวเอาชีวิตรอดในโลกที่เกิดโรคระบาดครับเปลี่ยนให้มนุษย์ธรรมดากลายเป็นมนุษย์กินคนสุดบ้าคลั่งผู้ติดเชื้อเนี่ยจะมีผื่นตุ่มแดงขึ้นที่ใบหน้าเป็นรูปกากบาทครับแล้วก็เกิดสัญชาตญาณดิบที่ทำให้พวกเขาเนี่ยทำเรื่องสยดสยองน่ากลัวได้ทุกรูปแบบเท่าที่จะสามารถจินตนาการออกได้ไม่ว่าจะเป็นการกินเนื้อคนฆาตกรรมข่มขืนทรมานเหยื่อทำลายร่างกายกันเองด้วยความสนุกสนานพวกมันเนี่ยเป็นพวกโรคจิตที่ชื่นชอบความเจ็บปวดสุดโต่งไม่ว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นผู้ถูกกระทำหรือว่ากระทำเองก็จะหัวเราะร่าด้วยความสุขครับผู้ติดเชื้อเนี่ยจะควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วก็เต็มไปด้วยความคิดสุดบ้าเลือดที่จะออกล่าเหยื่อพวกมันเนี่ยจับคนธรรมดาหรือว่าสัตว์เนี่ยมาทำการทารุณกรรมต่างๆด้วยความหรรษาอย่างเลือดเย็นครับเป็นตัวตนที่เหมือนกับกลุ่มก้อนแห่งความจันไรแต่ว่าพวกมันเนี่ยไม่เหมือนกับซอมบี้ครับเพราะว่าพวกมันยังคงมีสติปัญญาของมนุษย์อยู่ดังนั้นเนี่ยพวกมันจึงสามารถใช้อาวุธปืนผ่าหน้าไม้ขับยานพาหนะแล้วก็วางกับดักที่ซับซ้อนได้ครับเพียงแต่ว่าจะกลายเป็นมนุษย์ที่รักการฆ่าคนแบบสุดขีดไม่ว่าก่อนติดเชื้อเนี่ยพวกเขาจะเป็นคนดีสนิทชิดเชื้อกันแค่ไหนจะเป็นญาติพี่น้องพ่อแม่ลูกหลานหรือว่าเพื่อนสนิทนะครับก็จะเปลี่ยนจากรักกันเป็นฆ่ากันเองแทนทำให้บ้านเมืองเนี่ยกลายเป็นเหมือนสุสานขนาดใหญ่ที่กองไปด้วยซากศพมากมายการสู้กับกากบาทแดงเนี่ยก็เหมือนการสู้กับคนทั่วไปนั่นแหละครับเพราะว่าพวกมันเนี่ยมีร่างกายเหมือนคนปกติไม่ได้มีจุดอ่อนตายตัวเหมือนพวกซอมบี้ที่ต้องยิงที่หัวนะครับการติดเชื้อกากบาทแดงเนี่ยจะแพร่ผ่านทางของเหลวสารคัดหลั่งในร่างกายเช่นเลือดน้ำลายปัสสาวะหรือว่าน้ำอสุจิดังนั้นหากโดนกัดหรือว่าถูกข่มขืนก็จะกลายเป็นพวกเดียวกันกับมันบางทีเนี่ยพวกมันก็จะนำเอาของเหลวเนี่ยมาทาอาวุธแล้วก็แทงใส่เหยื่อเพื่อแพร่เชื้อและเมื่อเป็นโรคนี้แล้วจะไม่สามารถกลับมาเป็นคนปกติได้อีกนะครับเวลาในการกลายร่างเนี่ยมีตั้งแต่ไม่กี่นาทีไปจนถึงชั่วโมงแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นพวกมันอย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่กี่นาทีหลังจากได้รับเชื้อนั่นแหละพวกสัตว์โดยทั่วไปดูเหมือนจะมีภูมิคุ้มกันต่อไวรัสกากบาทแดงนะครับอย่างเช่นพวกสัตว์นักล่าอย่างเสือดาวหรือว่าสิงโตที่สามารถจะขย้ำกินพวกกากบาทแดงได้โดยที่พวกมันไม่ติดเชื้อครับบางทีก็มีพวกผู้รอดชีวิตที่เอาสีแดงมาทาหน้าแล้วก็เอาชิ้นส่วนศพคนเนี่ยมาแขวนไว้ที่ตัวครับเพื่อเลียนแบบตบตาพวกกากบาทแดงว่าเป็นพวกเดียวกันอยู่ด้วยเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยพวกมันก็จะไม่ทำร้ายกันเองนะครับแต่ว่าถ้าพวกมันรู้สึกเบื่อหรือว่ารู้สึกเหม็นขี้หน้ากันก็จะเข้าโจมตีกันเองได้ดังนั้นก็ต้องเสี่ยงดวงกันอยู่ดีซึ่งภายในโลกที่แสนบ้าคลั่งแห่งนี้อารยธรรมมนุษย์แสนสงบที่เคยมีก็ได้สูญสิ้นลงและมนุษยชาติก็เข้าสู่ภาวะที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์มากขึ้นเรื่อยๆมาดูที่เชื้อตัวต่อมาที่เป็นเชื้อที่พวกเรานั้นคุ้นเคยกันดีครับกับ Marvel Zombies Virus โรคระบาดแห่งความหิวโหยที่เปลี่ยนให้คนเนี่ยกลายเป็นซอมบี้เกิดขึ้นในจักรวาลคู่ขนานของ Marvel ที่ชื่อว่า Earth สองหนึ่งสี่เก้า หรือว่าที่เราเนี่ยรู้จักกันในชื่อจักรวาล Marvel Zombie โดยที่จุดเริ่มต้นเนี่ยมันเกิดมาจากซูเปอร์ฮีโร่ Sentry ครับที่ได้ติดเชื้อไวรัสจากมิติอื่นแล้วก็ตกลงมายังกลางเมืองแมนฮัตตันในวันหนึ่งพวก Avengers เนี่ยก็เดินทางมาตรวจดูว่ามันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นครับแล้ว Sentry เนี่ยก็จัดการกัดแพร่เชื้อใส่เหล่า Avengers เป็นพวกแรกในจักรวาลนี้จนชิบหายวายวอดกันไปหมดเลยการติดเชื้อเนี่ยเกิดผ่านการกัดแล้วก็เลือดครับในเวลาไม่ถึงวันเนี่ยเชื้อมันก็กระจายไปทั่วโลก แม้ว่าพวกฮีโร่อย่างนิกฟิวรี่เนี่ยจะพยายามกู้สถานการณ์ แต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรที่หยุดยั้งพวกซอมบี้จากความหิวแล้วก็การแพร่เชื้อได้ สาเหตุหลักที่ทำให้การติดเชื้อเนี่ยแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว อาจจะมาจากซอมบี้ควิกซิลเวอร์ครับที่ใช้พลังความเร็วเนี่ยวิ่งไปกัดแพร่เชื้อใส่คนในประเทศอื่น พวกซูเปอร์ฮีโร่ซอมบี้ครับก็จัดการฆ่าประชาชนแล้วก็พวกวายร้ายเพื่อสวาปามเป็นอาหาร พวกมันเนี่ยจะไม่ปล่อยให้เหยื่อกลายร่างก่อนหรอกครับ ก็อาจจะมีบางคนนะครับที่พวกมันเนี่ยทำให้ติดเชื้อเพื่อต้องการจะใช้ประโยชน์ครับอย่างโทนี่สตาร์กนี้ พวกนี้มันกินพวกเดียวกันเองไม่ได้ครับเพราะว่ารสชาติเนี่ยมันเป็นเนื้อเน่า กินแล้วเนี่ยอ้วกแตกทันทีเลยนะครับสติปัญญาแล้วก็พลังกายของพวกมันเนี่ยก็ยังคงเหมือนกับตอนที่มีชีวิตครับเพียงแต่ว่าร่างกายเนี่ยตายไปแล้ว พวกมันเนี่ยยังสามารถที่จะสื่อสารโต้ตอบกันได้ครับแถมบางตัวเนี่ยยังโคตรจะเจ้าเล่ห์เลย ความหิวโหยของพวกมาเวลซอมบี้เนี่ยมันมหาศาลครับพอกินประชาชนในเมืองเสร็จ ก็ลามไปทั้งประเทศลามไปทั้งโลก แล้วก็ยังเดินทางไปทั่วจักรวาลเพื่อกินเผ่าพันธุ์อื่นด้วย คือตอนแรกเนี่ยพวกฮีโร่กำลังกลุ้มเรื่องของกินครับแต่แล้ว Quicksilver เนี่ยก็โผล่มาในฐานะผู้ส่งสารของกาแล็กตัสเขาบอกว่านายของเขาเนี่ยจะมาเขมือบโลกใบนี้นะ ก็เลยโดนพวกซอมบี้เนี่ยเล่นเขมือบแทนครับ และหลังจากนั้นเนี่ยกาแล็กตัสก็โผล่มานะครับ แล้วก็กลายเป็นจานเนื้อขนาดมหึมา พวกฮีโร่ซอมบี้ก็กัดหวดเรียบเลยครับ และพวกเขาเนี่ยก็ได้รับพลังงาน cosmic มหาศาล ก่อนที่พวกมาเวลซอมบี้ที่เหลือเนี่ยจะใช้พลังนี้เดินทางไปฆ่าล้างกินชีวิตทั่วจักรวาล พวกมันเนี่ยยังหาทางสร้างประตูวาร์ปครับเพื่อเดินทางไปยังจักรวาลคู่ขนานอื่นๆ เพื่อเขมือบต่อ กระทั่งพวกฮีโร่ซอมบี้ที่เหลือเนี่ยได้ถูกวาร์ปไปยัง Earth เก้าหนึ่งหนึ่งสองหก ซึ่งดวงซวยเนี่ยก็เลยไปตกที่จักรวาลแห่งนี้ด้วย Watcher ของจักรวาลเนี้ยก็เลยทำการส่งซอมบี้เซนทรีไปยังจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ในจักรวาลมาเวลซอมบี้เดิม เพื่อให้มันเนี่ยวน loop เป็นลำดับเวลาครับป้องกันให้มีเพียง สอง จักรวาลแห่งนี้เท่านั้น ที่จะสามารถแพร่กระจายเชื้อไวรัสต่อไปได้ ก็คือให้มันเนี่ยกัดกินตัวมันเองไปเรื่อยๆ นั่นเอง มาดูกันที่ซอมบี้ของทางฝั่ง ดี ซี กันบ้างกับ Disease ครับ เชื้อตัวนี้มาแปลกหน่อยเพราะว่าแพร่ผ่านอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต เรียกได้ว่าทันสมัยมากในยุคที่การติดต่อสื่อสารโคตรจะรวดเร็ว หลังจากการต่อสู้ของกลุ่ม เจ แอล เอ กับกองทัพปีศาจของ Darkseid Darkseid เนี่ยได้ล่าถอยไปครับทำเอาพวกฮีโร่เนี่ยโล่งใจเลย แต่พวกเขาเนี่ยก็ดันพบว่าสมาชิกทีมไซบอร์กได้หายตัวไป ก็ไม่แปลกหรอกครับ เพราะว่า Darkseid เนี่ยลักพาตัวไซบอร์กกลับไปที่ดาวอโพคาลิปส์ซึ่ง Darkseid เนี่ยต้องการสมการ Anti-Life Equation อีกครึ่งหนึ่งที่มันอยู่ในร่างกายของไซบอร์กครับ มันเป็นพลังที่หากรวมสมบูรณ์เนี่ยจะสามารถครอบงำเจตจำนงของชีวิตได้ แล้วก็ Darkseid ตั้งใจจะรวมมันเข้ากับอีกครึ่งหนึ่งที่อยู่ในความครอบครองของเขา แต่ว่าดีซาสมุนของ Darkseid เนี่ยบอกว่าโอกาสที่ไซบอร์กจะตายในระหว่างขั้นตอนการรวมสมการเนี่ยมันมีสูงมาก แล้วหากไซบอร์กตายเนี่ยการรวมสมการมันก็จะล้มเหลวครับ Darkseid ก็เลยใช้ไอเทม Mother Box เนี่ยเรียกความตาย Black Laser ออกมาครับ พวกเขาเนี่ยได้จับมันเชื่อมเข้ากับตัวไซบอร์กเพื่อควบคุมความตาย ให้ไซบอร์กเนี่ยยังคงมีชีวิตรอดอยู่ในระหว่างการรวมสมการ แต่เมื่อมีความตายเข้ามาแทรกแซงครับมันกลับก่อเกิดเป็นเทคโนไวรัสที่แพร่ระบาดไปยังดาร์กไซด์ ทำให้เขาเนี่ยคลุ้มคลั่งแทนครับ ด้านดิซาร์ดเนี่ยมีร่างกายที่ต้านทานเชื้อไวรัสก็เลยไม่เป็นไร เขาเนี่ยพยายามหยุดการแพร่กระจายของไวรัส โดยการส่งไซบอร์กที่กลายเป็นตัวแพร่เชื้อเนี่ยกลับไปที่โลก แต่ว่าดาร์กไซด์เนี่ยได้ฆ่าแบล็กเลเซอร์ครับแล้วก็กระโจนไปที่ใจกลางดาวอโพคาลิปส์เขาเนี่ยปลดปล่อยพลังโอเมก้าบีมออกมาทำลายดาวทั้งดวง เมื่อไซบอร์กเนี่ยกลับมาที่โลกครับ พวกพลเมืองก็ต่างเข้ามาดูเขาด้วยความสนใจ ซึ่งไวรัสเนี่ยมันแพร่กระจายเข้าสู่อินเทอร์เน็ตได้ พวกผู้คนที่เป็นสังคมก้มหน้าก็เสร็จสิครับ หลายร้อยล้านชีวิตเนี่ยติดเชื้อทันที เมื่อไวรัสเนี่ยส่งผ่านไปยังหน้าจอของอุปกรณ์ทำให้ผู้คนเนี่ยกลายเป็นซอมบี้ดุร้ายสุดบ้าคลั่ง แล้วความชิบหายวายป่วงก็เกิดขึ้นครับ พวกฮีโร่เนี่ยก็ทยอยกันติดเชื้อกันไปละนาวเลย ถึงจะสามารถหลีกเลี่ยงการดูหน้าจอได้ แต่หากถูกกัดหรือว่าข่วนเนี่ยก็สามารถกลายเป็นผีดิบได้อยู่ดี The Walking Dead Virus พวกซอมบี้จากจักรวาล The Walking Dead เนี่ยส่วนใหญ่ก็ถูกเรียกว่า Walker บ้าง สัตว์ประหลาดบ้าง ผู้ติดเชื้อบ้าง ก็มีเรียกกันหลากหลายครับ ถือว่าเป็นส่วนประกอบสำคัญของ comic เลย ก็แง่การ์ตูนซอมบี้มันจะไม่มีซอมบี้ได้ยังไง ซอมบี้ในจักรวาล The Walking Dead เนี่ยค่อนข้างจะอ่อนแอ เชื่องช้ากว่าคนแล้วก็โง่ครับ แต่ว่าโคตรจะอันตรายเลยถ้ามากันเป็นฝูงแล้วก็อยู่ในพื้นที่แคบ ดีหน่อยที่ว่าพวกซอมบี้ในเรื่องนี้มันไม่มีการกลายพันธุ์ครับ พวกมันเนี่ยไม่ตอบสนองต่อความเจ็บปวด แล้วก็ไม่ตายในสภาวะปกติที่คนทั่วไปเนี่ยโดนก็คงจะตายห่าไปแล้ว ถึงพวกมันเนี่ยจะถูกยิงกระหน่ำร่างหรือว่าถูกตัดหัวครับ แต่ว่าถ้าสมองไม่ถูกทำลาย พวกมันก็จะไม่ยอมตายครับ ประชากรมนุษย์ส่วนใหญ่ในเรื่องเนี่ยถูกซอมบี้กำจัดไปหมดแล้ว ถึงแม้ว่าจะมีความกระหายเนื้ออย่างไม่รู้จบ แต่ว่าที่จริงแล้วพวกซอมบี้เนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องการอาหารหรือว่าน้ำหรือว่าการนอนหลับในการเอาชีวิตรอด เชื้อตัวนี้จนถึงตอนจบก็ยังไม่ทราบถึงที่มาแบบแน่ชัดของมันว่ามันเป็นโรคที่เกิดมาจากธรรมชาติ หรือว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นครับ แต่ว่าก็มีข้อมูลที่บอกว่าโรเบิร์ตเคิร์กแมนผู้สร้างการ์ตูน The Walking Dead เนี่ยได้ไปตอบแฟนๆที่มาถามถึงที่มาของไวรัสบน Twitter แล้วเคิร์กแมนก็ทวีตตอบกลับมาสั้นๆว่าสปอร์อวกาศ ใช่ครับ มันคือไวรัสที่มาจากอวกาศ แถมยังมีเขียนตอนพิเศษใน comic บอกว่าพวกซอมบี้เนี่ยเกิดมาจากพวกเอเลี่ยนด้วย เอาจริงแล้วสำหรับผมมันรู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่สามารถอธิบายได้แหละ แต่ว่ามันก็ดูน่าเบื่อยังไงชอบกล แล้วเอาจริงๆทางผู้เขียนนะก็เคยบอกว่าเขาก็ไม่อยากบอกถึงที่มาของไวรัสกับวิธีรักษาหรอก เพราะว่ามันเนี่ยจะทำให้เรื่องเนี่ยมันดูน่าเบื่อทันที ไปดูที่เชื้อตัวต่อมากับ The Strain ครับ อันนี้เป็นเชื้อแวมไพร์ที่สยองมากกว่าแวมไพร์ปกติซะอีก มาเป็นแนวเชื้อปรสิตยึดร่างครับ แถมยังเป็นพวกชีเปลือยด้วย แต่เดิมเนี่ย The Strain มันเป็นนิยายเกี่ยวกับผีดูดเลือดที่โด่งดังครับ ก่อนที่จะถูกดัดแปลงเป็นซีรีส์ทีวีแล้วก็ comic ความหายนะเนี่ยมันเริ่มขึ้นเมื่อเครื่องบิน Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด เนี่ยลงจอดที่สนามบินนานาชาติ เจ เอฟ เค แต่ว่าน่าแปลกที่ไม่มีผู้โดยสารลงมาจากเครื่องเลย ไม่มีการติดต่อใดๆออกมาจากคนในเครื่อง ก็เลยมีการคาดว่าอาจจะมีการก่อการร้ายโรคระบาดหรือว่าสารพิษรั่วไหลเกิดขึ้น เครื่องบินทั้งลำเนี่ยไฟดับลงครับ ประตูกับม่านหน้าต่างก็ถูกปิดหมด เว้นแต่ว่าหน้าต่างอันหนึ่งที่ถูกเปิดเอาไว้ นักระบาดวิทยาของเรื่องนี้ก็คือดรเอฟราอิม กูดเวเทอร์หัวหน้าทีมปฏิบัติการฉุกเฉินที่รับมือกับภัยคุกคามทางชีวภาพ แล้วก็ทีมงานของเขาเนี่ยถูกส่งไปตรวจสอบเครื่องบิน พวกเขาเนี่ยได้พบว่าคนบนเครื่องเนี่ยมันถูกบางสิ่งฆ่าตายไปเฉยๆ โดยที่พบศพ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ศพ แล้วก็ผู้รอดชีวิตเพียงแค่ สาม คน ซึ่งก็ยังไม่รู้ถึงสาเหตุการตายที่แน่ชัดครับ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยได้พบกับกล่องสลักบางอย่างที่มันดูเหมือนกับโลงศพซึ่งไม่ได้มีอยู่ในรายการของที่เอาขึ้นเครื่องครับ แต่ว่าพอเปิดดูเนี่ยก็พบแต่ดินที่โคตรเหม็น พวกเขาก็งงว่ามันจะมีใครที่แบกโลงใส่ดินเปล่าขึ้นเครื่องว่า พวกศพบนเครื่องเนี่ยก็ถูกนำไปผ่าตรวจครับถึงสาเหตุการตาย ซึ่งพบว่าเลือดของพวกเขาเนี่ยกลายเป็นของเหลวสีขาวน้ำนม ซึ่งมาจากการติดเชื้อบางอย่างครับ คนที่รอดชีวิตเนี่ยก็จำเหตุการณ์บนเครื่องไม่ได้ แถมยังดูไม่มีอาการอะไรผิดปกติ ก็เลยถูกปล่อยตัวกลับบ้านครับ แต่ว่าก็นั่นแหละพวกเขาเนี่ยเริ่มกลายร่างแล้วก็ฆ่าดูดเลือดสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ พวกศพของผู้โดยสารที่ถูกนำมาชันสูตรหาต้นตอเนี่ยก็ฟื้นคืนชีพแล้วก็ออกล่าเหยื่อเหมือนกัน ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แวมไพร์แสนหล่อเหลาหรือว่าสาสวยแน่นอน แต่ว่าเป็นแวมไพร์ที่อัปลักษณ์ที่มาพร้อมกับลิ้นขนาดมหึมา ที่มีปลายแหลมเหมือนเหล็กในของแมลง พวกมันเนี่ยใช้ลิ้นในการจู่โจมดูดเลือด แล้วก็แพร่เชื้อครับผู้ติดเชื้อเนี่ยจะกลายสภาพเป็นอสูรผิวขาวซีด เลือดของพวกเขาเนี่ยกลายเป็นของเหลวสีขาวน้ำนม ผมของพวกเขาก็จะร่วงกราวครับ ถึงจะดูซูบเซียวเหมือนคนป่วยนะ แต่ว่าร่างกายเนี่ยแข็งแกร่งขึ้น พวกมันเนี่ยส่งเสียงคำรามขู่ฝ่อ แถมยังถ่ายเรี่ยราดด้วย ไอ้พวกนี้ถูกเรียกว่าสตริกอยครับ โดยการแพร่เชื้อเนี่ยจะเกิดผ่านลิ้นของพวกมัน ซึ่งเป็นทั้งตัวดูดเลือดแล้วก็แพร่พันธุ์ โดยที่พวกมันเนี่ยจะพุ่งลิ้นออกไป เพื่อจับที่คอหรือว่าต้นขาของเหยื่อครับ สูบกินเลือด แล้วก็ทำให้มนุษย์เนี่ยติดเชื้อด้วย strain worm หรือว่าหนอนโลหิต ซึ่งเป็นสายพันธุ์กาฝากที่ผลิตเชื้อไวรัส แล้วก็ยังเป็นตัวแพร่เชื้อที่เปลี่ยนมนุษย์เนี่ยให้กลายเป็นสตริกอยสิ่งที่พวกสตรีกอยแพ้เนี่ยก็คือแสงแดดเหมือนพวกแวมไพร์ พวกมันเนี่ยยังแพ้แร่เงินครับ แล้วหากถูกตัดหัว หักคอหรือว่าบี้สมองก็สามารถที่จะตายได้ด้วย เมื่อพวกผีร้ายเนี่ยเริ่มออกอาละวาดครับ ดรเอฟราอิมเนี่ยก็ได้ร่วมมือกับทีมของเขา แล้วกลุ่มชาวเมืองครับ โดยได้รับคำแนะนำจากศาสตราจารย์อับราฮัมเซตาเคียน ผู้เชี่ยวชาญด้านแวมไพร์ที่เคยเผชิญหน้ากับพวกมันมาก่อน พวกเขาเนี่ยจึงทำสงครามกับพวกสตริกอย เพื่อกอบกู้มนุษยชาติ เรื่องราวมันก็จะมีประมาณนี้นะครับมาดูที่เชื้อตัวต่อมาจากเชื้อจาก comic Black Gas ครับ เรื่องราวเนี่ยจะเล่าถึงไทเลอร์กับซูครับ คู่รักที่ได้เดินทางไปพักผ่อนบนเกาะแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าสโมกี้ซึ่งไอเกาะเนี้มันเป็นเกาะบ้านเกิดของไทเลอร์ครับ พอซูมาถึงเนี่ยเธอก็ได้รับรู้ถึงประวัติศาสตร์อันน่าพิศวงของเกาะสโมกี้ว่ามันเป็นเกาะอาณานิคมที่สาบสูญครับ พวกชาวเกาะดั้งเดิมที่เคยอยู่ที่เนี่ยถูกฆ่าตาย หลายศพเนี่ยก็ถูกตัดร่างกายแล้วก็ข่มขืน ถือว่าเป็นการกระทำที่ป่าเถื่อนครับผู้คนเนี่ยก็คิดว่าพวกชาวเกาะเดิมเนี่ยคงฆ่ากันเองแหละ เพราะว่าเกิดสงครามขึ้นในเผ่า ตอนแรกเนี่ยทุกอย่างมันก็ดูปกติสุขดีครับ ไทเลอร์กับซูเนี่ยก็ได้ไปอาศัยอยู่ในกระท่อมที่อยู่ห่างจากเมือง แต่แล้วในค่ำวันนั้นเนี่ยได้เกิดแผ่นดินไหวขึ้น แล้วก็ปล่อยแก๊สสีดำเนี่ยลอยลงไปที่เมือง ไทเลอร์เนี่ยก็หยิบอาวุธปืนครับ เขากับซูเนี่ยจะไปสืบเสาะดูว่าไอตัวแก๊สเนี่ยมันส่งผลกับคนบนเกาะหรือเปล่า คนบนเกาะจะปลอดภัยดีหรือเปล่า แต่ว่าตอนที่เขาเนี่ยเดินลงจากภูเขาครับ ทั้งคู่ก็ได้พบว่าคนบนเกาะเนี่ยไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป พวกเขาเนี่ยได้กลายเป็นสัตว์ประหลาดกระหายเลือดที่คล้ายกับพวกซอมบี้ มีของเหลวสีดำไหลออกมาจากเบ้าตาครับ ซึ่งการแพร่เชื้อเนี่ยจะผ่านการกัดน้ำลายแล้วก็น้ำตาของพวกมันนั่นเอง ในตอนแรกเนี่ยดูเหมือนว่าพวกซอมบี้จะสามารถพูดคุยได้ครับ แล้วพวกมันเนี่ยก็จะพูดแสดงถึงความเกลียดชัง บางตัวก็แสดงถึงความเสียใจกับสิ่งที่ทำอยู่อย่างเช่น บอกว่าให้ฆ่าฉัน ซึ่งดูเหมือนว่าแก๊สสีดำเนี่ยจะเป็นตัวที่ปล่อยสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในหัวของพวกเขา พวกเขาเนี่ยไม่เพียงแค่กินเนื้อคนเท่านั้น แต่ว่ายังทำสิ่งที่น่าขยะแขยงที่สุดด้วย มาดูที่เชื้อตัวต่อมาซึ่งเป็นตัวปิดคลิปนี้สำหรับ Teen Plague ครับ เป็นโรคติดต่อสุดเพี้ยนจาก comic ที่ชื่อว่า Black Hole โดยที่เรื่องราวเนี่ยจะเล่าถึงโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ลึกลับ ที่เกิดขึ้นในกลุ่มวัยรุ่นครับทำให้ร่างกายของพวกเขาเนี่ยเกิดการกลายพันธุ์สุดพิสดารชิ้นส่วนร่างกายเดิมเนี่ยจะหลุดล่อนออกไปครับแล้วก็กลายเป็นอะไรที่แปลกประหลาดเพี้ยนๆซึ่งโรคนี้เป็นที่รู้จักกันในชื่อโรควัยรุ่น หรือว่าโรคแมลงครับจนกระทั่งกลุ่มผู้ติดเชื้อเนี่ยต้องหนีไปอาศัยอยู่ในป่านอกเมือง โดยที่คนเขียนต้องการจะสื่อว่าการกลายพันธุ์ในเรื่องนั้น สามารถเปรียบได้กับการถูกปลุกเร้าอารมณ์ทางเพศของวัยรุ่น แล้วก็การเติบโตเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ของวัยรุ่นนั่นเอง ซึ่งในเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีการบอกที่มาว่าโรคนี้มันเกิดมาจากอะไร แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่แปลกดีนะครับ และในคลิปนี้ก็คือเรื่องราวของการติดเชื้อสุดสยองสุดคลั่งในจักรวาลของ comic ยังไงซะก็ฝากทุกท่านเนี่ยช่วยกันกดไลค์ กด subscribe แล้วกดแชร์คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช anel ของเราในการพัฒนาคลิปต่อไปด้วยนะครับ ถ้ามีเชื้ออื่นที่น่าสนใจอีกก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ Fanhero Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณคนแปลกหน้าทุกคนที่กลายเป็นมิตรรักของเราในวันนี้ See you again, goodbye สวัสดีครับ